อัธยาศัย นายสหชัยสาสวน ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชูทิศ กรุงเทพมหานคร ประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นวมินทราชูทิศ ห้า ภูมิภาคนำคณะผู้บริหาร ผู้แทนครูและนักเรียน กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ นวมินทราชูทิศ ห้า ภูมิภาค ประกอบด้วยโรงเรียนนวมินทราชูทิศ กรุงเทพมหานคร โรงเรียนนวมินทราชูทิศ ทักษิณจังหวัดสงขลา โรงเรียนนวมินทราชูทิศ อีสาน จังหวัดมุกดาหาร โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชชิม จังหวัดนครสวรรค์ และโรงเรียนนวมินทราชูทิศ พายัพ จังหวัดเชียงใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงาน ผลการดำเนินงานของกลุ่มโรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางนิพาดาดำริ รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย นำครูและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่สร้างชื่อเสียง และทำคุณประโยชน์ให้แก่โรงเรียนมาโดยตลอด เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มเกียรติ